พี่ไปไหนกันครับ พี่พี่ไปไหนกันครับ
ไปเป็นจีหลีครับ
ผมไปด้วยได้ไหมอ่ะ
มาครับ
ทุ่งเก๊กฮวย
มาเปิดคลิปมาเปิดคลิป มาเปิดคลิปตรงนี้ อ่าพูด <laughs> ทำไมต้องปิดทำไมต้องปิดเนี่ย
เออ
วันนี้เราจะไปไหนกัน เราจะไปไหนกัน
เราจะไปเที่ยวปักธงชัย
เราจะไปเที่ยวปักธงชัย ไปยังไง
ไปโดย นี่แหละค่ะ
พูดดังๆกันได้มั้ง
มันได้ยิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ เอ๋ยขับ เราซ้อน
ค่ะ
ด้วยดูคู่รัก แหมแว่น เค วาย ที นะมึงนะ เฮ้ยไม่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  make sense กับหมวกอะหมวกใช้สุดอยู่
นี่ไงเพราะมันตีกันไง
<laughs>
เอ้ยเราไม่เราไม่มีแว่นกันแดดมา
ตื่นยังเนี่ย
ยังไม่ตื่น
ไปข้ามไปข้ามไปข้าม เราจะไป ปักธงชัยไปทางเส้นตะขบนะครับ เส้นตะขาบ เออวันนี้ก็อยู่กับ อาร์ หก Touring นี่เห็นไหมเรามีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยเป็น อาร์ หก Touring แล้วเรียบร้อย นะ ไอ้คนซ้อนพร้อมคนขับพร้อมไปได้
เห็นแล้วไหม
ฮะ
เห็นแล้วไหม
เห็นดิ เห็นเห็นหมดเลยเนี่ย ไปค่ะ เราจะไปวนออกถนนกันนะคะ เราจะไปวนออกถนนกันนะคะ ว้าวรถกระตุก หนึ่งวันเราเที่ยว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าปกติอะ เสาร์เสาร์อาทิตย์อะเราได้เที่ยวเพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เราเรียนนะทุกคน อ๋อ อีหยังวะ <laughs> พี่ไปไหนกันครับ พี่พี่ไปไหนกันครับ
ไปเป็นตีหลีครับ
ผมไปด้วยได้ไหมอ่ะ
มาครับ
โอ้โห โอ้ทำไมพี่ใจดีจัง ไม่เห็นใจดีเหมือนเหมือนหน้าตาเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าเล่นออฟรันดิ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย พี เอ็ก Touring มีน้องๆ request มาว่า ให้ทำคลิปออกแนวกวนตีนกวนตีนหน่อยก็ไม่รู้จะกวนตีนยังไง <laughs> เพราะเป็นคนแบบ เป็นคนแบบยังไงดีอ่ะจะพูดยังไงอ่ะแบบ กวนตีนไม่เก่งอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ยลมเข้าแล้วนึง เดี๋ยว ลืมปิดรับลมขออภัยด้วย เวรกรรม เสียงลมฟู่ๆฝั่งซ้ายเน้นๆเลย มึงจะออกก็เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยมันถึงจะถูกต้องแล้ว โอ้ยพูดไม่ทันขาดคำ เปิดออกเปิดออกเลย ไอ้คันหลังเมื่อกี้นี่แม่งก็จะออกก็ออกเลย ไอ้เหี้ย กูละเหนื่อยใจเลยกับการขับรถของแต่ละคนบนโลกนี้ไอ้เหี้ย บางคนแม่งอยากจะเปิดก็เปิดออกบางคนแม่งจะออกก็ออกเลย ชีวิตมึงทำด้วยอะไร ฮะ บางคนก็แบบใจตรงกันเกิน ตรงนี้มันจะมีกระเด้งกระเด้งหน่อยนะเพราะว่าอ้าวใช่ไหมวะไอ้เหี้ยนึกว่าตรงนี้แล้ว โอ้ยนี่ไงตรงนี้ไอ้เหี้ย ทำไมมันขับกันเร็วจังเลย ไม่รอกันหน่อยเหรอ ยังไม่มี แวะลงแบบ เอ่อเอาเอาถุงมือออกแล้วก็จะปิดลมนะครับเพราะว่าไม่งั้น เสียงลมค่อนข้างชัดเจนอย่างหนักเลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมวกสาย น่าเอ็นดู มึงดูมันขับสิ มันขับอยู่ร้อยสี่สิบกูขับอยู่ร้อยสามสิบห้า แฟนผมหนาวแล้ว <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาทางตะตะขบบาร์แล้วนะครับ แล้วคุณพี่จะเก่งทำไมเนี่ยด้านหลังเนี่ย มันไม่ไปกับโค้งเนี่ย นี่ครับ ใช่หรือเปล่า ที่ป้ายบอก ทุ่งดอกเก๊กฮวยนะครับผม ช่วงนี้กำลังเนี่ย แบบมีที่เที่ยวเยอะเลยอ่ะ ตื่นเช้าก็สดชื่นดีนะทุกคน แบบอากาศเช้าๆเย็นๆหน่อยแบบออกทริปสบายเลยช่วงนี้ ออกไปเลยออกไปเลย ขออนุญาตแซงเส้นทึบนะครับ โอ้ย วัยรุ่น วัยรุ่นออกทริปชิวๆสองคนขี่เวฟ โคตรเท่ โห เราไม่เคยมาเส้นตรงนี้เลยนะ เอาตรง แต่เคยผ่านๆบ่อยนะ เพราะว่าเรามาตะขบบาร์บ่อย แต่ไม่เคยแวะมาตรงนี้เลย ตะขบฮิลฮัก เอนดูโรไปเลย โอ้โห ทางแบบต้องเอนดูโรไป เออ ขาออกต้องให้คนซ้อนไปยืนรอแล้ว ขาลง
อยู่จุดที่สองค่ะ
ไม่ไม่เขาเขาเขาถ่ายไปตั้งนานแล้วแหละ โอ้โหแสงมาแบบหัวหัวเรื่องแสงมากเลย หัวเรื่องแสงมาก
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ทุ่งเก๊กฮวย
พูดดังๆดิ
ทุ่งเก๊กฮวย
นี่ก็ทะลุกล้องมาได้เลยเนี่ย นี่ก็ นี่นะฮะทุ่งเก๊กฮวย
ชื่อ
ก็ออกไปทางเดิมไง ออกตรงไปเลยอ่ะ เห็นไหมมันจะมีทางตรง แล้วก็จะมีซ้ายที่พี่เลี้ยวมา ตรงก็ขึ้นมาทางนี้เลย เออก็ขากลับ